สวัสดีตอนเย็นนะคะ เพิ่งไปตลาดมาได้สตรอเบอรี่กับลูกชิดมานะคะมะยงชิด มาดูค่ะเด็กๆชอบกินมากเลย ชอบกินสตรอเบอรี่นะคะ นี่ นั่งลงก่อนคอยค่ะ คอยคอยก่อน คอยก่อนลูก เดี๋ยวแม่เอาให้ นั่งคอย คอย คอยพี่บีคอย คอย เนี่ยค่ะ อันนี้เอาไปทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างก่อน นี่ เนี่ยค่ะ นี่ ชอบ ชอบมาก นี่ค่ะ อร่อย <laughs> พอดีคำเลย ดูนี่ ชอบทานสตรอเบอรี่กัน ทั้งบ้านเลย ช่วงนี้สตรอเบอรี่จะลูกเล็กหน่อยนะคะ ลูกเล็กนิดเดียว แต่ว่าหวาน ออกหวานหวานอมเปรี้ยว เนี่ยค่ะ ชอบทานมาก โอ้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 นี่ไงลูก ชอบสตรอเบอรี่กันทั้งบ้านเลย อยากทานกัน ดูนี่ค่ะ ดู <laughs> อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ นี่นั่งรอเลย นี่ค่ะ คือที่บ้านนะคะ น้องเขาจะทานทุกอย่างเลย จะเป็น แต่ว่าที่บ้านเราเราจะไม่ให้ทานเนื้อนะคะ พวกเนื้อสัตว์พวกอะไรอย่างเงี้ย ให้ทานได้แต่อกไก่นะคะ ที่ไม่ติดหนังไม่ติดไอ้นี่เลย ไม่ติดไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็มาทำเป็นชิ้นเล็กๆคลุกข้าวให้เขาทาน แต่นานๆจะทานทีส่วนมากแล้วจะเน้นพวกอาหารมากกว่า อาหารเม็ดเนี่ยค่ะ เนี่ยชอบมากเนี่ยค่ะ นั่งลงสิลูก นั่งคอย คอยก่อนลูก เนี่ยค่ะ นี่อยู่ตัวนี้ <laughs> อร่อยไหมคะ ชอบมาก คุณแม่ยังไม่ทานแต่ว่าคุณลูกทานก่อน เอาเคี้ยวน่าอร่อยมาก จะมีผลไม้นะคะ ที่เขาชอบก็จะมี คือชอบทุกอย่าง ทุเรียนก็ชอบ ชอบทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ผักพวกประเภทผักก็จะมีผักกาดขาวนะคะ ก้านผักกาดขาว แล้วก็ถั่วฝักยาวที่ชอบนะคะ แล้วก็ก้านผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกผักคือเขาจะชอบแล้วก็กะหล่ำคือชอบทุกชนิดเลยค่ะ แต่ที่เน้นๆก็คือถั่วฝักยาวกับก้านผักกาดขาวจะชอบมาก ส่วนผลไม้ก็คือจะทานได้หมด จะไม่ค่อยมีชนิดไหนที่น้องเขาไม่ทาน แต่ว่ามันจะมีนะคะว่าผลไม้ชนิดไหนที่สุนัขไม่สมควรที่จะทานก็จะมี หนึ่งมี องุ่นนะคะองุ่นห้ามทานแอปเปิลก็ทานได้แต่ว่าอย่าทานเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี ที่ไม่ได้เลยก็คือพวกช็อกโกแลตนี่ห้ามเด็ดขาด เพราะน้องจะไม่สบายจะมีสารบางอย่างนะคะที่ทำให้น้องไม่สบายได้ อันตรายต่อสุนัขนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะพี่ แม่ๆคนท่านไหนอ่ะที่จะให้น้องทานก็ต้องดูด้วยนะคะว่าอันนี้ทานได้ไหมอันนี้ทานได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอันตรายมากถ้าเกิดว่าพลาดมาทีเดียวก็คือชีวิตน้องเลยนะคะเนี่ยค่ะ นางก็จะชอบ <laughs> ชอบทานสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไหมคะลูกคะ นะคะ แอบกิน แต่ว่าแม่เขาไม่ชอบทานนะคะเขาจะอยู่โน่น อันนู้นพ่อเขา อันนั้นดุมากก็เลยต้องให้อยู่ตรงนั้นก่อน ดูนะคะว่าเขาจะทานไหม ว่าน้องจะทานไหม พี่ยูทานไหมครับ ทานสตรอเบอรี่ทาน <laughs> ทานเหมือนกัน <laughs> แต่ว่า เนี่ย <laughs> สามตัวนี้คือเป็นชีวิตจิตใจคือชอบมาก ชอบมากๆเลยค่ะเนี่ย น้องเขาจะเคี้ยวเองนะคะเพราะว่ามันลูกเล็กมาก เคี้ยวเก่ง นี่ค่ะ อร่อยจังเลย แบ่งแม่บ้างไหมแบ่งได้ไหมคะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมบอกมามีกันอร่อยไหมคะพี่บีบีค่ะอร่อยไหมคะสตรอเบอรี่อะค่ะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ของพี่บีนะคะ อร่อยจังเลยแม่จ๋า อร่อยที่สุดเลย
ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะรสชาติเหมือนกับว่าสตรอเบอรี่ช่วงนี้ใกล้จะหมดหน้าสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่รู้นะคะตามหลักแล้วอะสตรอเบอรี่จะมีช่วงเดือน12ใช่ไหมช่วงหน้าหนาวแต่ว่าช่วงนี้มันเดือน3แล้วมีตั้งแต่เดือน2เดือน3น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นอกฤดูอะค่ะ ลูกเขาก็จะเล็กหน่อย เนี่ยค่ะเล็กนิดเดียวตอนนั้นซื้อมาลูกใหญ่มาก2ลูกนี่เกือบเต็มกำมือนะคะแต่นี่10ลูกก็ไม่เต็ม ลูกเท่าโป้มือเนี่ยค่ะเล็กมาก นะคะเหมาะคำมากเหมาะ อร่อย <laughs> ชอบเนี่ยค่ะจะหมดจานแล้วคุณแม่ยังไม่ทานเลยคุณลูกไปหมดแล้วค่ะ นะคะ แต่ว่าทานมากก็ไม่ดีนะคะทานน้อยๆเดี๋ยวท้องจะเสียเอา ท้องเสียนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย